โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการ ปั้มถูกใจของ TikTok นะครับ แบบง่ายๆนะ ก็สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มยอดถูกใจของ TikTok นะครับ ก็ให้ไปที่หน้า Google นะครับ แล้วก็search คำว่า like-km นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ของ like-km ด้านบนสุดนะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากทุกคนมาด้านนี้แล้วนะ ใครที่ยังไม่มีชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งจะนะครับ จะมีชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะ งั้นจะไม่สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่ใน2ช่องนี้นะครับ แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยนะ เพื่อใครลืมนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ หลังจากเรามาหน้านี้แล้วนะ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ ที่ต้องการใช้บริการได้เลยนะครับ จะมีเฟซ IG TikTok นะครับ แล้วก็ YouTube นะก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ ผมจะใช้เป็นตัวแนะนำของ TikTok นะครับ แล้วของ LIKE-KM นะ กดเข้าไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะครับ จะเป็นคนถูกใจคลิปวิดีโอนะครับ แล้วคุณนี่นะครับ ตัวนี้นะ 47 บาทต่อ 1,000 หัวใจนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของลิงก์ครับ ก็ให้ทุกคนมาที่หน้าคลิป หน้า TikTok ของตัวเองนะโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการเพิ่มหัวใจนะครับ ผมจะเลือกเป็นคลิปนี้นะ กดเข้าไปในคลิปที่1นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีประมาณ100หัวใจนะครับ เอาลิงก์มาวางช่องของลิงก์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการเพิ่มได้เลยนะครับ มันจะเพิ่มสัก100หัวใจนะครับ ก็ให้มันเป็น200หัวใจนะ ตรงนี้ นี่นะครับ ค่าบริการก็ 4.7 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ก็วิธีเช็คสถานะนะครับ ให้เราไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็เช็คสถานะจะมีบอกอยู่นะครับ นี่นะ สถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถรอยอดขึ้นได้เลยนะครับ ในส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ก็สามารถคลิกวิธีเติมเงินก่อนนะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการ เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มี3ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Wallet แล้วก็ซองเปา Wallet นะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ อันนี้ก็บริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถเช็คได้ที่นี่ครับ จะมีพวกเรทราคาค่าต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนมาเช็คได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อมินนะ สามารถติดต่อมีผ่านทางตัวได้เลยครับ ใครที่ยอดไม่ขึ้นเงินมันไม่เข้าก็สามารถแจ้งมินได้ 24 ชั่วโมงครับ อันนี้ผมก็มีประมาณ100หัวใจนะครับ เดี๋ยวรีดูทุกรอบนะ เหมือนจะขึ้นมาเป็น5นะครับ เหมือนยอดจะทยอยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้106นะครับ เดี๋ยวผมจะตามมาตอนที่ยอดหัวใจมันขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ โอเคผมก็ตอนนี้ยอดหัวใจที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะ ตอนแรกก็มีประมาณ101ครับ ขึ้นมาเป็น284แล้วนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มหัวใจนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LIKE-KM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ